สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีทุกคนนะคะ ชื่อเหยียดนะคะมาจากคริสตจักรธารแห่งชีวิตสุราษฎร์วันนี้เรามีข่าวดีที่อยากจะมาบอกพี่น้อง และข่าวดีที่เรานำมาบอกพี่น้องในวันนี้ จะเป็นข่าวดีที่เปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้ ก่อนที่เอ็ดจะเล่าเรื่องราวข่าวดีให้พี่น้องได้ฟัง เอ็ดขอเล่าเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้กับพี่น้องชาวสุราษฎร์ได้ฟังกันก่อนนะคะ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาได้สร้างเรือลำน้อยขึ้นมาด้วยความรักและความตั้งใจ เมื่อเขาสร้างเรือเสร็จ เขาอยากจะรู้ว่าเรือของเขาลำนี้สามารถที่จะลอยน้ำได้หรือเปล่า เด็กน้อยก็พาเรือของเขาไปลองทดสอบลอยในลำธาร เมื่อเขาลอยลงไป เรือสามารถที่จะลอยน้ำได้ เด็กน้อยก็ดีใจมากที่เขาทำมันสำเร็จ ในขณะเดียวกันฟ้าก็เกิดมืดกระทันหัน และพายุก็พัดอย่างรวดเร็ว ได้พาเรือของเขาออกห่างไกล ห่างไกลจนหายไป เด็กน้อยตามหาเรือ ตามหาเรือจนเย็น แล้วก็ยังไม่เจอ เขาต้องเดินกลับบ้านด้วยความเสียดาย และก็เสียใจมากที่สูญเสียเรือที่เขารักไป เด็กน้อยก็ไปคิดหาวิธีการต่างๆที่จะหาเรือเขาให้เจอ แต่เขาก็พยายามที่จะหาแล้วก็ยังไม่เจอเรือ วันหนึ่งที่เขาได้ไปตลาด เขาก็ได้เดินผ่านร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง และเขาก็หันไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับเรือของเขาอยู่ที่นั่น เด็กน้อยก็เดินเข้าไปในร้าน และเขาก็เห็นเรือของเขาวางอยู่ในร้านขายของเก่า เขาดีใจมาก เอื้อมมือไปคว้าเรือของเขาขึ้นมา ในขณะเดียวกัน คุณลุงเจ้าของร้านแก่ๆที่ยืนอยู่ข้างหลัง ก็สะกิดเด็กน้อยว่า เอาเรือนี้วางลงเดี๋ยวนี้ เรือนี้เป็นเรือของเรา เมื่อวานมีคนมาขาย ถ้าเจ้าต้องการจะได้เรือนี้ไป เจ้าต้องซื้อในราคาสามร้อยบาท เด็กน้อยเมื่อได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจ เพราะเขามีเงินอยู่แค่สิบห้าบาท เขาก็ได้เดินออกจากร้านด้วยความผิดหวัง และกลับไปบอกกับพ่อและแม่ว่าเขาอยากที่จะช่วยงานบ้านเพื่อแลกกับเงิน และเขาอยากได้เงินนี้ไปซื้อเรือเขากลับมา เด็กน้อยก็อาสารับจ้างทำงานบ้าน ได้เงินสะสมมา แต่ก็ยังไม่ครบ เขาเลยตัดสินใจที่เอาของที่เขารักที่สุดเป็นของเล่น ไปขายเพื่อเอาเงินมารวบรวมให้ได้สามร้อยบาท และกลับไปที่ร้านขายของเก่านั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปบอกกับเจ้าของร้านว่า เขาเตรียมเงินมาครบแล้วสามร้อยบาท ต้องการเรือ เขากลับ เจ้าของร้าน ก็นับเงินทีละบาททีละบาท จนครบสามร้อยบาท ก็ยอมที่จะให้เรือนั้นคืนกับเด็กน้อยไป เมื่อเขาได้เรือกลับมา เขาก็เอาเรือที่เขารัก แนบไว้กับอก และยกมันขึ้นมาช้าๆ และพูดกับเรือลำนี้ว่า เจ้าเรือน้อย เจ้าเรือน้อยเอ๋ย เจ้าเคยเป็นของเราถึงสองครั้ง ครั้งแรกเราสร้างเจ้ามา และตอนนี้เราก็ซื้อเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าเป็นของเรา เรารักเจ้า พี่น้องคะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรายังไง เรือมีผู้สร้าง ชีวิตของเราทุกคนก็มีผู้สร้าง และผู้สร้างผู้นั้นก็คือพระเจ้า พายุเปรียบเสมือนความบาปของมนุษย์ที่พาเราออกห่างจากพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังรักเรามาก จึงได้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์ มารับบาปกรรมของเราโดยการถูกตรึงที่กางเขน เด็กน้อยซื้อเรือที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยเงินอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ พระเยซูก็ซื้อเรากลับมาให้มาเป็นลูกของพระองค์ด้วยชีวิตและเลือดที่บริสุทธิ์ของพระองค์ ชำระและยกโทษอภัยให้กับเราทุกคน เราไม่ต้องไปชดใช้เวรกรรมอีกต่อไป เพราะพระเยซูได้จ่ายได้เช็คบิลทุกอย่างให้กับเราได้หมดแล้วบนกางเขน เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน ถูกนำไปฝังในอุโมงค์ และหลังจากนั้นสามวัน พระองค์ก็ฟื้นคืนพระชนม์ เพื่อยืนยันว่าอะไรคะพี่น้อง เพื่อยืนยันว่าการไถ่บาปให้กับเราสำเร็จแล้ว คำแช่งสาปบาปกรรมของเราทั้งหมดนั้นได้หมดสิ้นลงแล้ว และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู ก็เพื่อยืนยันกับเราอีกว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าแท้ พระเจ้าเดียวที่อยู่เหนือความบาป อยู่เหนือความตาย อยู่เหนือคำแช่งสาป อยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาและอุปสรรค จึงทำให้เรามีความหวังที่แท้จริง วันนี้พี่น้องใครที่กำลังสิ้นหวัง และใครที่กำลังแบกภาระหนักอยู่ ในพระคัมภีร์มีกล่าวเอาไว้ว่า ผู้ที่แบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะทำให้เจ้าได้หยุดพักและหายเหนื่อย พี่น้องคะ อยากที่จะเชื้อเชิญพี่น้อง ให้ตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เราเองจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต แต่การตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอ็ดไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนพี่น้องได้ว่า ถ้าวันนี้เราตายไป เราจะได้ไปสวรรค์หรือไปนรก พี่น้องจะต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจเลือกเอง ถ้าพี่น้องอยากที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต ให้พี่น้องวางมือไว้ที่หัวใจ และพูดตามเอียดนะคะ พระเยซู ลูกสารภาพว่าลูกเป็นคนบาป และลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาสิ้นพระชนม์บนกางเขน เพื่อมาชดใช้บาปกรรม คำแช่งสาปทั้งหลายให้กับลูก ลูกเชื่อว่าพระเยซูฟื้นจากความตาย และยกโทษอภัยบาปทั้งหมดให้กับลูก ลูกขอประกาศว่าลูกเป็นของพระเจ้า และรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของลูก ให้มาเป็นของขวัญนิรันดร์ ลูกจึงขออธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน